มันหลงความปรุงแต่ง รู้จักความปรุงแต่งไหมจิตมันคิดนึกปรุงแต่งปรุงเรื่องนั้นปรุงเรื่องนี้ บางทีก็ปรุงดีบางทีก็ปรุงชั่ว บางทีก็ปรุงพยายามจะไม่ปรุงก็เป็นความปรุงแต่งเหมือนกันนะพยายามจะไม่ปรุงแต่ง ตัวความปรุงแต่งเกิดขึ้นในใจเราเมื่อไหร่ มันจะเกิดอาการอันหนึ่งขึ้นมาคือจิตเนี่ยมันจะเข้าไปหยิบฉวยอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าจิตไม่ปรุงแต่ง จิตจะไม่มีการหยิบฉวย ตาหูจมูกลิ้นกายใจขึ้นมา ให้จิตมันปรุงแต่งจนเคยชิน ก็ปรุงเรื่อยๆไป สังเกตดูความทุกข์ในใจเรา มันตามหลังความปรุงแต่งมาทุกทีแหละถ้าเราไม่หลงคิดนะ มันก็ไม่ทุกข์หรอก ความทุกข์ก็มีแต่แค่ร่างกายความทุกข์ทางจิตใจนะตามหลังความคิดมาทุกครั้ง นี่บางคนมองเห็นตรงนี้นะก็พยายาม ที่จะไม่ปรุงแต่ง เรารู้ว่าถ้าปรุงแต่งแล้วเดี๋ยวความทุกข์เกิดขึ้น มีคนนะไม่ถือว่าลูกศิษย์หลวงปู่ดูลเป็นโยมเข้าไปหาหลวงปู่ดูล ไปเรียน กับหลวงปู่ดูลแล้วก็พยายามจะไปขอบวชหลวงปู่ดูลไม่ให้บวชด้วยตอนนั้นคนก็ไม่เข้าใจทำไมหลวงปู่ไม่ให้คนนี้บวช เพราะคนนี้เขาเป็นมิจฉาทิฏฐิร้ายแรงชอบเล่นไสยศาสตร์ด้วย สุดท้ายก็ไปบวชที่อื่นแล้วก็เปิดสำนักสอนบอกว่าสอนแนวของหลวงปู่ดูลดูจิตวิธีปฏิบัติที่ทำคือเวลาความคิดเกิดนะพยายามปัดทิ้งให้หมดเลยไม่คิดพยายามไม่คิด ทำจิตว่างๆทำจิตว่างๆมันก็เป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาเหมือนกัน มีการกระทำคือพยายามทำจิตว่างๆไม่ให้คิดนึกปรุงแต่งบอกเนี่ย ถ้าจิตว่างๆแล้วจะได้ไม่ทุกข์ พวกเราบางคนก็เรียนจากหนังสือเซน คัมภีร์ของเว่ยหลังของท่านฮวงโปอะไรพวกนี้ พูดถึงว่างเหมือนกัน ว่างแล้วไม่ทุกข์จริง แต่ว่างมีหลายแบบว่างจอมปลอมนะ คือเจตนาจงใจทำจิตว่างๆ วิธีทำจิตว่างๆนะด้วยการเข้าฌานชนิดหนึ่งนะ เข้าอรูปฌาน ไม่มีร่างกาย ใจก็สงบนิ่งว่างๆอยู่ตอนหัดทำเวลาความคิดเกิดก็ปัดทิ้งไปไม่คิดมัน พอมันจะไปคิดอีกก็ไม่คิดมันกลับมาทำกรรมฐานถึงจุดหนึ่งจิตมันก็ว่างๆแต่ว่างอย่างนี้นะเป็นว่างที่เกิดจากความปรุงแต่ง คือเราแต่งความว่างขึ้นมา ไม่ใช่ว่างที่ท่านเว่ยหลังท่านห่วงโปพูดนะคนละว่างเลย ว่างอย่างนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ